ปิดไหมมึงกูแบบตื่นเต้น
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ไม่เอาอ่ะกูไม่อยากทำอะไรแบบนี้แล้ว
ปูแตง
ทำอะไร
อ้าว
เรื่องแล้วเหรอ
กูดูฟิลเตอร์อยู่
เงา
สวัสดีจ้า วันนี้เรากลับมากับคลิปที่แบบว่า
ปูแตง Channel อ้าว
มีสาระที่สุด
<laughs> มีสาระที่สุดในช่องนะ ก็คือเราว่าจะทำคลิปนี้มานานแล้ว
ค่ะ
ก็คือ Q&A เกี่ยวกับมศวประสานมิตรนะ ตั้งแต่สอบเข้าคือมีคนขอมาตั้งแต่แบบสอบเข้าจนนี่จะจบปีม.4 แล้ว <laughs> ก็คือเพิ่งได้มาทำโอเคค่ะทุกคนเราไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลย
เดี๋ยวแนะนำตัว
แนะนำแขกรับเชิญในคลิปนี้ก่อน
แองจี้
อันนี้ออะไรนะ
อหนึ่งค่ะ
อหนึ่งค่ะ
อสอง
นี่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยอันนี้
คำถามแรกนะคะอยู่เอกอะไรกันคะ
อยู่เอก
IMT
IMC ชื่อเต็มสิ
ค่ะพูด ชื่อเต็มชื่อเต็ม
มัลติมีเดียเทคโนโลยีอินโนเวทีฟไม่ใช่
ไม่ innovative ก่อน
Innovative Multimedia Technology
อินโนเวทีฟมัลติมีเดีย
เทคโนโลยี
IMT นะคะ
เทคโนโลยี
IMT ค่ะทุกคน
ขอภาษาไทยหน่อยค่ะ
นวัตกรรม
นวัตกรรม
นวัตกรรมการสื่อสาร
นวัตกรรมสื่อสาร
เอกอะไรไม่รู้ทุกคนอย่าถาม
มัลติมีเดียเทคโนโลยี
มัลติมีเดียเทคโนโลยี
เลย เฮ้ยอยากนั่งด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ IMT
มันนั่งไม่ได้
เป็นเอกเกี่ยวกับอะไรคะ
ออกแบบ
คอมค่ะคอม
เอก
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ
คอมสื่อ
สื่อค่ะสื่อ
สื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนัง การทำหนัง การตัดต่อวิดีโอ เกรดสีทำกราฟิก ทุกอย่างที่แบบเกี่ยวกับคอมที่เป็นแนวแบบ art อ่ะ ก็คือจะเป็นเอกเรา
แอนิเมชัน
แล้วก็เรียนโค้ดด้วยทุกคน
แอนิเมชัน
ค่ะได้ทำเกมด้วยนะ
ใช่มีโค้ดด้วยนะทุกคน
อย่าหาทำ
ต่อไปค่ะคำถามต่อไป
ก็เรียนเกี่ยวอะไรบ้างคะเอ้ยถามไปแล้วนี่หว่า
ถามไป
วิชาเอกมี
<laughs> วิชาเอกมหนึ่งเออมหนึ่งเนี่ยแล้วมสี่
ของม .4 เหรอ ม
ม .4
.1 อะไรม.4
วิชาเอกมสี่ตอนนี้ที่เรียนอยู่เรียนอะไรไปแล้วบ้างคะ
เดี๋ยวอะไรวะ
เราเรียนแอนิเมชันนะคะ แล้วก็เรียน
กราฟิก
กราฟิก เรียนทำเกมนะคะ แล้วก็
วิ
เขียนโค้ด
ทำเกมมีเขียนโค้ดด้วย
อันนั้นคืออะไรวิชาจารย์วิว
อนิเมะไง
แอนิเม
ไม่อีกอันหนึ่งเพิ่มแหละ
เออ
ก็มีพื้นฐานการเขียนโปรแกรม
ก็
ค่ะ
พื้นฐานเทคโนโลยีไง
แล้วก็มี
เทคโนโลยีไอวิชามัน เนี่ย อุ้ยคำยาก
กราฟิกวิชากราฟิกค่ะทุกคน
อาหารต่อไปค่ะ
ถามต่อไปค่ะ
ถามต่อไปนะคะก็ ตอนพี่ๆสอบเข้าอะค่ะพี่ๆเตรียมตัวยังไงกันบ้างอะคะ
เอาเด็กเก่าก่อน
เอาเด็กเก่าก่อน
ค่ะก็ต้องอ่านความรู้เบื้องต้นแล้วก็ฝึกใช้ Illustrator กับโปรแกรมอื่นๆเฮ้ยอย่าขำกูดิ ตัดออกแล้วตัดออก เข้ามาแทนกู
โอเค
ตัดลงนะตัดลง
ตัดลงตัดลง
เฮีย
ตัดละ
แล้ว
ตัดออก
เด็ก
ก็
อากาศ
ใหม่
เด็กใหม่ก็คือเตรียมเรื่องสอบปฏิบัตินะคะ แล้วก็ สอบวิชาความรู้ทั่วไป
มันตอบดีกว่ากูมากเลยตัดของกูทิ้งไปได้ไหม
ก็คือเตรียมแค่สองอย่างนี้แหละ
มันเตรียมดีจัง
นะแล้วก็เตรียมใจด้วยไอ้
เอ้เรา
เข้ามาเข้ามา
อีกคนอีกคนอีกคน
วิธีการนะคะทุกคนก็คืออ่านพร้อมโอเน็ตนั่นแหละแล้วก็นั่งฝึกใช้โปรแกรมแล้วก็ทำบุญหมั่นทำบุญสะสม อย่าลืมบนนะคะทุกคน
ค่ะ
บนน้ำฟูโรงเรียนนะคะทุกคน
วันพุธโรงเรียนศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
แนวข้อสอบเป็นยังไงบ้างคะ
ใครก่อนในเก่าก่อน
แนวข้อสอบก็จะเป็นแบบทั่วๆไปค่ะ กูไม่รู้จะตอบอะไรกูจำไม่ได้แล้วไม่มีในสมองกู
เหมือนโอเน็ตอะแต่
เออเหมือนโอเน็ตแต่ว่าไม่ยากเท่าวะหรือยากกว่า
มันต้องมีแบบพื้นฐานแล้วก็
มันง่ายกว่า
มันแบบว่าเป็น
ภาษาไทยเลย
ไม่ยากก็ไม่ง่ายไป
ซื้อ เนี่ยหนังสือเตรียมแบบง่ายกว่าเตรียมประมาณ 0.5%
ไม่รู้ไม่เคยสอบเตรียม
ของกูข้อสอบมันไม่ได้ยากมากนะแล้วก็มีแบบพวกพรบคอมถามด้วย
ใช่เหมือนเตรียม
อ่าใช่
เออใช่นี่ข้อสอบเอส่วนข้อสอบไทยอิงก็ไทยอิงอะ
ก็ปกติตั้งแต่1 ถึง 3
อันนี้ข้อนี้จำได้เลย
มีสอบไทยกับอังกฤษพื้นฐาน
YouTube เป็นบริษัทลูกของใคร
จริงปะ
อ๋อ
เออมีข้อนี้ด้วย
เฮ้ยมันจะมีข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับพวกโดรนอะแล้ว
มี
ใช่ใช่พวก
ก็ มี flowchart มี flowchart มี flowchart
นวัตกรรมแล้วก็เลขฐานสองเลขฐานสอง
เขาจะถาม
ได้ฐานสองไม่มี
มีฐานสามด้วยไอ้เหี้ย
เลขฐานสองไอ้พวกเด็กใหม่ป่ะแต่ว่าของ
ฐานสองฐานสาม
อ๋อของ
กูมันไม่มี
ใช่ใช่
เด็กเก่าไม่มีฐานสอง
ไป
เด็กใหม่อาจจะมีเลขฐานสองด้วย
เขาจะถาม
มี
01
ว่าแบบใครเป็นเจ้าของแบบพวก
flowchart
ใช่
Microsoft อะไรอย่างงี้
ทุกคนฝึก flowchart มา
โฟ
แบบต้อง
ง่ายมาก
ชาร์ตอ่ะ
ไปอ่านมา
จำสัญลักษณ์ให้ได้นะทุกคน
ใช่ ก็ทุกอย่างที่มันแบบ
คือแบบให้มีความแบบ
ต้องจำ
new norm new แบบ new technology
ใช่แล้วก็ฝึกใช้โปรแกรมให้คล่องๆด้วยนะคะ
ต่อไปต่อไป
อุ้ยรู้สึกว่าตอบดูดีมาก
ต่อไปว่าคือ ตอนเข้านี่ต้องใช้ port ไหมคะ
ปีที่แล้วเด็กใหม่ใช่ปะ
ไม่ใช่ค่ะเอ้ย
เด็กเก่า
เด็กเก่า
เด็กเก่าเด็กเก่าสิ
เด็กเก่า
คือกูเขาสับสนกันหมดแล้วไปแปะมาใหม่
แจ้งว่าเป็นเด็กใหม่นี่แจ้งว่าเป็นเด็กเก่า ของเด็กใหม่เออปกติใช้นะแล้วก็แต่ว่าปีที่แล้วไม่ได้ใช้เพราะว่าติดโควิด
มัน ก็คือตอนแรกมันจะส่งแล้วแล้วอยู่ดีๆแม่งก็ประกาศก่อน1 วันว่าไม่ต้องใช้แล้วนะคะ แล้วกูที่ยัง
ก็นั่นแหละ
อันนี้ก็คือแบบนั่งทำจนแบบ
ไม่ได้นอน ยังทำถึงตี
บั่น
5แล้วก็ตื่นมาเจอประกาศว่าไม่มีการสอบสัมภาษณ์เลื่อนเวลาประกาศออกไป
ไม่เป็นไรนะตกบาร์
แล้วก็ทำเอา ไว้ก็ดีนะ
เออทำไมทุกคน
เป็นเล่มออกมาก็ได้ อือฮึต่อไปต่อไปต่อไป
เอ่อ ขอเสริมเรื่อง port นิดนึงนะคะอาจารย์ก็ เด็กเด็กเก่าที่ถ้าทำ port อะคือมันต้องใช้มันใช้หรือไม่ใช้ก็ได้เพราะแต่ว่าถ้าให้เขาอาจารย์เห็นผลงานเราก็ดีไปแล้วก็ จะทำมาเป็นเล่มหรือว่าจะทำเป็นแบบดิจิตอลก็ได้อาจารย์เขาไม่ว่าถ้ามี iPad ก็เอา iPad ให้คนดูเลยแล้วเออฉันมีนะอะไรแบบนี้เอาคอมไปตั้งให้เลยก็ได้ฉันมีนะอะไรแบบนี้เออประมาณนี้แหละก็ เอออยู่ที่นี่ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็คือเราต้องพูดก่อนว่าเริ่มจากสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่ทำอะไรเลย
ก็เลยม.4 ปีนี้ก็คือไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่
แต่ว่างานเองนี้ค่อนข้างเยอะแบบ
ก็ทำแต่งานที่อาจารย์สั่ง ค่อนข้างเยอะ
ก็คือ
เป็น
มาก
ถ้าแบบว่าเป็นสถานการณ์ปกติก็คือถ้าโรงเรียนมีพวกงานใหญ่ๆของโรงเรียนก็คือจะเป็นเอกเราหมดเลย
งานแบบสรรหา
ๆใช่
เป็นเอก organizer
ใช่ <laughs> เบื้องหลังทุกงานนะคะ
ทีมเบื้องหลัง ไม่ได้อะไรเลย
การอะไรนะแข่งเกมก็จะเป็นเอกเรา
แข่งเกมก็เอกเราสายสัมพันธ์ก็
ที่ทำนะคะ เอกเรา
เอกเรา
ก็คือเอกเราส่วนมากก็คืองานจะเยอะมาก
แต่ว่าเอกอื่นๆก็ได้ทำเหมือน
เอกเราเหมือนเป็นเบื้องหลัง
ใช่ใช่เอก
กัน
ค่ะแต่ว่าเอกเราก็จะเยอะนิดนึง
ให้ทำเหมือนกัน ก็จะเป็นเบื้องหลัง
เป็นแบบเบื้องหลัง
ใช่นั่นแหละ
ค่ะต่อไปค่ะ
อ่า ความรู้สึกตอนเพิ่งย้ายค่ะเพิ่งย้ายมาที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
กูเหรอกูก่อนเหรอ
เด็กใหม่ค่ะเด็กใหม่ เด็กใหม่เข้ามาค่ะ
รู้สึกว่าแบบว่าเออตอนแรกๆเลยนะ
เข้ามาเข้ามา
ตอนแรกๆคือแบบตื่นเต้นมากรู้สึกแบบเออสังคมใหม่เพื่อนก็ดีแต่ว่าก็เกรงๆอยู่อ่ะ มันก็จะมีเกรงๆนิดนึงเวลาเราแบบเปลี่ยนสังคมใช่ไหม
แล้วก็ต้องปรับตัวนะคะ
นั่นแหละ
ก็ทุกคนอย่างแรกก็คือว่าที่นี่ใช้เงินเยอะมากในการเดินทาง
ใช่ ใช่
แล้วก็สภาพแวดล้อมเมืองกลางกรุงอะทุกคน
อืม
แต่แตงโมก็คือกินข้าวไม่ได้ช่วง 2-3 อาทิตย์แรก
ใช่ ก็คือช่วงแรกเรากินข้าวไม่ค่อยได้
แต่ว่าแบบถ้าจะเป็นเด็กใหม่ช่วงแรกก็คือ
ปรับตัวไม่ได้
เราก็ต้องฝึกว่าจะเจอเพื่อนดีไหม เพราะว่าคือแบบว่าถ้าเราเจอเพื่อนไม่ดีก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อย
อืม
เพราะว่าคนอื่นเขาแบบอยู่กันมาตั้ง3 ปีอะ
ใช่
แต่ว่าเพื่อนเราดีนะคะทุกคน
เขินเลยนะเนี่ย
มีบางส่วน
โอเคคำ
เฮ้ยอ่านลายมือตัวเองไม่ออก
ก็แล้วแต่คนเออนั่นแหละแล้วแต่ว่าคน
อ่าน อะไรมือตัวเองไม่ออก
เลือกสภาพสังคมนะถ้าดีก็ดีไป คำถามต่อไปค่ะ
ค่ะแบ่งเวลายังไงคะ
โอ้ยอย่ายุ่งกับบูเลยเรื่องแบ่งเวลา
ตัดออกค่ะ
ตัดเอาค่ะ
แบ่งเวลา เอาจริงๆพอมาอยู่ที่เนี่ยคือแบบคือปกติงานเขาจะไม่ได้ทวงแบบจี้จี้ใช่ไหมแบบถ้าสมมุติอะตอนเราอยู่โรงเรียนเก่าอะก็คือเขาจะจี้งานแบบใครไม่ส่งก็จะเดินมาที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยแบบเขียนขึ้นกระดานอะแต่แบบที่นี่ไม่เหมือนก็คือที่นี่เขาจะให้
ดูเมะทั้งวัน
deadline มาก็คือส่งให้ทัน deadline ก็จะไม่โดนหักคะแนน
อันนี้มันเป็นที่ว่าแบบมปลายอาจารย์จะปล่อยขึ้นอะแล้วพอปล่อยก็คือชีวิตเราก็จะ
เรื่องเวลา ก็น่าจะ
เราก็จะชิลแต่ว่างานก็คือ
แล้วก็จะเออ
เออแต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่ก็คือนั่นแหละชิลๆแล้วก็จะแบบตั้งคือเราอ่ะจะแบบตั้งวันไว้วันหนึ่งเพื่อจะเคลียร์งานทุกอย่างถ้าสมมุติช่วงที่แบบรับงานนอกด้วยแบบงานออกแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่ก็
ลนตูด
คือเราจะแบ่งเวลาโดยการให้วันหนึ่งเป็นวันทำงานไปเลยแล้วก็วันอื่นก็ชิลๆตอนเย็นก็นั่งเล่นไม่อ่านหนังสือ
งานนี้ก็เน้นทำให้เสร็จในคาบ
<laughs> ใช่ทำทุกอย่าง
ใช่ถ้าทำเสร็จในข้าวแล้วมันจะชิลจริงๆ
ใช่ทุกคนแล้วก็วางแผนใช้ planner ก็ได้สำหรับคนที่แบบยังทำไม่ค่อยเป็น
อย่างแอดคุณแอดมินนะคะทุกคน
คนแอดมินก็ใช้ planner นะคะ
ทุกคนคะไม่มี planner ก็คือชีวิตพังเลยค่ะรวนไปหมด
สำหรับใครที่สนใจ planner นะคะ จริงๆเรามีแจกไว้ด้วย <laughs> ขายของ
ขาย planner จากคุณตมค่ะ
ค่ะทุกคนเออนั่นแหละค่ะ ก็คือแบ่งใช้ planner อะไรเงี้ยคือเราใช้ตามวิธีที่คนทั่วไปเขาใช้เลย ไม่มีแบบมีวิธีพิเศษอะไรเลย นั่นแหละ
ถ้าแบบใครที่แบบไม่ใช่สาย planner คือเราใช้ไม่รอดเลยเพราะว่ากูไม่จะจดแค่วันเดียวแล้ว passion จะหมด
มึงกูลืมไปเลยเว้ยว่าแบบเออตัวเองมี planner นะ
เน้นทำให้เสร็จนะคะทุกคน แล้วก็ทำตอนจานทวงนั่นแหละ
อืม
ทวงเมื่อไหร่ค่อยทำนะ
ใช่ค่ะ
นะคะทุกคน
ถ้าถามจะไปใครคนแอดมิน
ค่ะค่ะค่ะ
เออ เรียนหนักไหมคะ
หนัก
เรียนไม่หนักค่ะแต่งานหนัก
หนักงานหนักเรียน
เออ
แต่บางที
มัน
ไม่
ถ้ามันยากมันก็หนัก
มันแบบว่าพอขึ้นมปลายแล้วเนื้อหามันแปลกขึ้นอ่ะ
ใช่
มันก็แบบว่าปรับตัวยาก
มันแล้วแต่คน
แบบอันนี้เราจะเรียนออนไลน์ไงทุกคน มันก็เลยแบบ
ใช่
เราไม่ได้ summer
คือถ้าเรียนในห้องอ่ะมันจะดีขึ้นตรงที่ไม่รู้ดิมันรู้สึกแบบ กระตือรือร้นมากขึ้นอ่ะ
รู้สึกว่าถ้ามี summer มันน่าจะดีแต่ว่าอันนี้แบบเจอออนไลน์ไง
มันมีโต๊ะอ่ะ
มันก็จะปรับตัวยากนิดหน่อย
อ๋อ
แต่เราก็ เรียนไม่ยากค่ะ
ไม่ได้หนักขนาดนั้นอะแบบไม่ได้แบบตาโหลแบบนอนตีสี่ที่นอนตีสี่ก็คือลันลา
ตอนที่สี่ก็คือลันลาค่ะ
นอนตีสี่
อ่านฟิกอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ
เอกนี้ใครตามไม่หลงไม่ใช่เอกคอมที่แท้จริงนะ
อันนี้นะคะเลือกจากตาโหลโหลทุกคน
ขอบตามทุกคนนะคะ
แต่แอดมินหนักสุดค่ะ
ถ้าแบบถ้าทำงานเอกก็จะนอนดึกเอาง่ายๆถ้าแบบซึ่งทุกคนช่วยกันทำงานเอกนะคะ
ใช่ คือ ช่วยกันพอเข้ามาแล้วช่วยกันทำงานเองนะคะทุกคน
อย่าผลักภาระเลยขอร้อง
<laughs> คือมสี่อะมันยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าพอมห้า
มันก็จะหนัก
ก็คือ
หนัก
หน่อยเพราะว่างานที่มันต้องทำงานร่วมกันนะ
ก็เริ่มรู้เรื่อง
ใช
เยอะแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่แบบเข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้เราต้องรีบปรับตัวเลยนะเพราะว่ามันต้องทำงานกับสังคมเยอะๆแบบ
่
เอกเนี่ยมาทำงานคนเดียวไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยมีงานที่แบบให้ทำคนเดียว
คุณแอดมินพูดดีจังเลย
พูดดีมากเลยค่ะ
ควรออกกล้องได้แล้วขนาดเนี้ย
ค่ะโอเคคำถามต่อไป คำถามต่อไปคำถามต่อไป
หมดแล้วอะ
หมดแล้วเหรอ
อ้าวมาแล้วเหรอ
ไม่อยากอะไรแนะนำน้องไหมจดมาแค่เนี้ย
มีอะไรแนะนำน้องไหม
เฮ้ยเอาแบบช่วงตอนจะเข้าว่าแบบมีคำถามอะไรวะ
สอบสัมภาษณ์ ได้ปะ
สอบสัมภาษณ์เป็นไง
ไม่รู้ไม่ได้สัมภาษณ์
สอบสัมภาษณ์มันก็
คือ ที่พี่เขาบอกมา
เขาก็ถามแค่แบบว่า ทำไมถึงอยากเข้าเอกนี้แล้วก็เป้าหมายในอนาคตเป็นยังไง
เขาถามกูว่าแรงบันดาลใจในการเข้าเอกนี้คืออะไร
ส่วนมากก็คำถามทั่วไปก็แบบว่าทำไมเข้าเอกนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไปคิดมานะคะ
เขาถามว่าเอกนี้เข้ายากไหมก็ไม่ยากไม่ได้ยากขนาดนั้นอะ
ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอะอ่ะเตรียม แบบอ่านหนังสือมาดีๆให้มันครบทุกหัวข้อก็พอ
แล้วก็ สอบปฏิบัติอะเขียน concept ดีๆ
ใช่ใช่คอนเซปต์
คือเพราะว่าเราไม่ได้ทำสวยขนาดนั้นเว้ยแต่ว่าคิดว่าได้จะได้เพราะว่า concept
คือ
เขียนยาวๆไปฝึกเขียนให้มันแบบ
ใช่ให้มันเวิร์นเวอร์ให้มันแบบ
สามบรรทัดอัพ
เออใช่
เออสามบรรทัด up ให้มันดูมีอะไร
เขียนแบบเขียนเท่าที่ทำได้อะ
เขียนให้มันดูเป็น story
ใช่เราต้องแบบมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย
แบบการเลือกใช้สีอันนี้ก็คืออาจารย์แม่งพูดทุกคนเลย
ใช่ใช่เราใช้สีเป็นอีกอัน ที่แบบสำคัญมาก
แบบเด็กเก่าส่วนใหญ่นะที่แบบแอบเรืองมองมาก็ชื่อคล้ายสีแบบเทาแดงเนาะสีโรงเรียนเนาะ
ๆใช่ใช่
ใช่
คือ
เฮ้ยคนอวย
ซุบซิบ
คือส่วนมาก
โรงเรียนจะติด
มันแบบ
จริงปะ
ไม่รู้อะบางคนอะ
มันใช้เทาแดงหลายคนแบบ
คือเทาแดงมันเป็นสีของโรงเรียนไง
มันจะถูกเอางานมาเปรียบเทียบ
หรือเราจะพูดถึงงานเราแต่ว่าตอนนั้นเราใช้สีชมพูทั้งงานเลยแล้วก็เราก็
ตอนนั้นใช้
ตอนนั้นไม่ได้ใช้สีเทาแดงเลย
พูดสารภาพว่าตอนนั้นอะคือมีคนนั่งข้างๆใช่ป่ะแล้วตอนแรกอะงานไม่เป็นสีแบบหวานๆเลยเว้ยแล้วก็ชำเลืองมองข้างๆเห็นเขาเป็นสีแดงแบบเออว่ะน่าสนใจแล้วก็เป็นสีแดงหมดเลย
กูไม่ได้ใช้เลย
เออได้ทุกคน
ของ
ตอนแรกกูก็เห็นของฟ้าเป็นสีแดงกูก็จะเปลี่ยนตามแต่ว่าเฮ้ย
เฮ้ยพูดชื่อเซนเซอร์ชื่อเลย
ถ้ากูเปลี่ยนเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย
เซนเซอร์เซนเซอร์
ไม่ต้องเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ทำไม
พูดชื่อเราผิดอ่ะ
เฮ้ยตอนนั้นเขาจะเจอแล้วเขาบอกว่าให้วิธีการป้องกันให้คนดูแลแบบรักษาตัวเองตอนโควิด
เรา เออเราต้อง
เรา ใช้สีชมพูแล้วกูก็เขียนว่า นอกจากว่าแบบโควิดเป็นเรื่องของทุกวัยเลยต้องการสีชมพูให้ดึงดูดเด็กด้วยแล้วก็เขียนยาวมาก
อืม เราต้องตีโจทย์ให้ ออกอะว่าแบบ
ใช่เพราะจบ
เรื่องงานปฏิบัตินะ ส่วนทฤษฎีก็ไม่มีอะไรมากแหละเออข้อสอบภาษาไทยก็
ตี โจทย์
คำที่เน้นๆก็มีคารุละหู แล้วก็มีอะไรอีก
พวกหลักภาษา
อังกฤษก็แกรมมาเบื้อง
พวกหลักภาษา
เฮ้ยอันนี้เทคนิค
ต้นปะ
พยางค์ใช่ใช่
กู คือเราอ่ะเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือเราก็เลยจะอ่านทีเดียวตั้งแต่โอเน็ตเลยเว้ยแล้วเนี่ยไปสอบเตรียมด้วยใช่ไหมก็คืออ่านยาวมาเลยอ่ะมันก็
อืมอืม
แล้วพอจะช่วงคือมันจะเป็นแบบเตรียมแล้วก็จะประสานมิตรก็ช่วงนั้นก็แบบฝึกปฏิบัติแทนจะได้ไม่ต้องอ่านอะไรแล้ว
ก็ไม่ต้องจะบอกว่าไม่ต้องอ่านเยอะก็ไม่ได้มันก็ต้องอ่านแต่ก็แบบ นะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็เป็นทั่วไป grammar เบื้องต้นพวกเสร็จพวก tense
คำศัพท์ที่แบบควรรู้
อ๋อ
Reading
อีแจมาให้แบบเติมคำในช่องว่างอ่ะ นั่นแหละออกเยอะมากแล้วก็พวกเป็น passage ที่คุยกัน
เฮ้ยมันมีนี่ด้วย
เด็กเก่ามีเขียน essay ปะวะ
มันมีสอบอะไรสักอย่างก่อนแล้วแม่งมันไม่บอกว่ามันไม่มีสอบอุ้ย
รู้แล้วรู้แล้วแล้วมันคือ
มันให้ประเมิน
อยู่ดีก็
มัน
โรงเรียนก่อน
ตบมือ
คือข้อสอบแบบ
ประเมินตัวเอง
ประเมินสภาพจิตใจอ่ะ
แล้วแบบมันเขาให้มาสอบตอนคาบไทยแล้วแบบมันกินเวลามากเลย
คือ อันนี้เรา ใช่คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าแบบปีหน้าจะมีไหมมันมีทุกปีเปล่าไม่แน่ใจ
มีทุกปีนะมันแบบ
มันเป็นข้อสอบประเมินสภาพจิตใจก่อนเข้า
มันประเมินเด็กเขามันไอตรงเนี้ยกูว่าคะแนนตรงเนี้ยมันแบบมันเยอะสุดเลยเพราะว่าเขาดูจากเขาเรียกอะไรอะ
เขาดู มันจะเป็นเหมือนข้อสอบแบบ
ทัศนคติ
อืม
อืม
ทัศนคติจิตใจอะไรเงี้ย
ตอบความจริงเหอะเอาจริงอย่าแบบตอบแบบให้แบบดูเป็นคนดีอะแบบวิชา
ใช่ตอบตามความจริงแต่คืออันเนี้ยมาบอกไว้ก่อนเพราะว่าคือตอนเรารู้อ่ะมันมีสอบแค่ไทยอังกฤษแล้วก็วิชาเอกใช่ป่ะแต่อันเนี้ยคืออยู่ก็คือเข้ามาแทรกตอนคาบภาษาไทย
ใช่ เข้ามาแล้วเขาก็แบบมีกระดาษสองชุดเว้ยแล้วแบบเขาก็บอกว่าให้แบ่งเวลาเอาเองอะตอนกูแบบ
ตอนนั้นคือมันมีเวลาประมาณ40 นาทีมั้ง
ใช่
ทำภาษาไทยอ่ะ40
อืม
ข้อแล้วนะแล้วก็ต้องแบบเขียนเรียงความด้วยภาษาไทยอ่ะ ใช่ป่ะ เขียนเรียงความของวิชาเอกเรียนภาษาไทย
ไม่รู้ว่าเด็กเก่าเด็กใหม่ไม่เหมือนกัน
วิชาเอเขียนเรียงความ
เออ ขอมีวิชาเอกเขียนเรียงความเขียนไปยาวมากเลยตอนนั้น นั่นแหละทุกคน
เด็กเก่าไม่มีค่ะ
มันจะแทรกเข้ามาในภาษาไทยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ manage เวลาดีๆอ่ะ อืมนั่นแหละ แล้วมีอะไรอีกอ่ะวิชาเอกที่สอบก็โดนที่เราบอกไปเนาะ
แล้ว
ไม่มีอะไรแหละ
ก็เตรียมตัวเตรียมใจ
อืม
นอน
นอนให้
เช้า
ไป <laughs> นอนให้พอทุกคน แบบ
แบ่งเวลานอนดีๆทุกคน
ใช่ แบบไม่ต้องไปเครียดกับมันขนาดนั้นแบบ
เราชิลมาก
ใจเย็นชิวๆเออจริงๆเราชิวมาก
แบบห้องเรามันจะแบ่งเป็นสองฝั่งใช่ไหมฝั่งที่ทำงานกลางวันฝั่งทำงานกลางคืนอ่ะอย่างตัวน้ำเงินเองนะคะก็ จะทำงานกลางคืนก็คือตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงตี 4ก็คือเป็นเวลาของน้ำเงิน
แล้วแต่คนนั่นแหละ
ก็จะคืออันนี้มันดีตรงที่สมองเราแล่นใช่ไหมแต่ไม่ดีตรงที่เราไม่สามารถปรึกษาเพื่อนได้เลยว่าเพื่อนหลับกันหมดแล้ว
อืมหลับแล้วจริงๆแล้วก็ <laughs> คือวันนั้นอะชิลมากจนแบบวันนั้นเรามาถึงโรงเรียนช้าใช่ป่ะวันที่สอบ แล้วคือมันอยู่ชั้น7ห้องที่สอบ แล้วมาโรงเรียนนี้แหละนี้ครั้งแรกอะไม่รู้ว่าลิฟต์อยู่ตรงไหนเว้ย เดินขึ้นบันได7 ชั้นอะ แล้วกูใส่แมส <laughs> แล้วก็แบบเหงื่อออกเหงื่อออกเดินเข้าไปก็แบบ
เฮ้ยวันนั้นเขาไม่ให้ขึ้นลิฟต์อะ
แล้ว อ้าวเหรอ
ใช่เขาไม่ให้ขึ้นลิฟต์เว้ยเขาบังคับให้ขึ้นบันไดใหญ่ๆอันนั้นอะ
อ้าวเหรอ
แล้วก็แบบ
บันได
บันได
ให้เดิน
ซินเดอเรล
พอ
ขึ้นไป
ล่า
บันไดพอ
แล้วทุกคนแบบ ทุกคนนั่งในห้องแล้วอะคือมันจะสอบอยู่แล้วอะแล้วก็แบบอย่างเงี้ย
อาจารย์เดี๋ยวก่อนค่ะขอสอบด้วย
ไม่รู้ คือเราอะมี
เหนื่อยมาก
เนี่ยรู้จักคนมาสอบได้ไงก็เลยชิลมากการมีเพื่อนเป็นเรื่องดี
ทุกคนแบบสามารถหาเพื่อนได้นะอ๋อแล้วก็เอกเรามี
อย่าลืมเข้าไลน์สแควร์
LINE Square เดี๋ยวแปะกัน
แปะ
อย่าลืมเข้า LINE Square มาคุยกันนะทุกคนแบบติดไม่ติดก็มาคุยกันไว้ก่อนยังหมายถึงแบบต้องติดนะแบบมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ก็ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรมาคุยกัน
เราอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะทุกคน
ใช่ทุกคนอ๋อแล้วก็ โปรโมทเอกหน่อยว่าเอกของเรามีกิจกรรมแบบพิเศษอะไร
เอกเรามีค่ายเอกนะคะทุกคน
ใช่เรามีค่ายเอก
ก็เตรียมตังค์แค่นั้นแหละ
จริงๆอ่ะถ่ายคลิปค่ายเอกไปด้วยแต่ว่า
แต่ว่า
ถ่ายไว้เหรอ
ถ่ายแต่ว่า
เราไม่รู้ว่าแบบค่ายเอกคือจริงๆอ่ะมันจะมีกิจกรรมนึงที่พวกเราไม่ได้ทำคือรับน้องเว้ย
จริงๆคือเราควรจะได้รับน้อง
เพราะว่ามันเป็นโควิด เราจะได้รับน้องแล้วก็ไปค่ายเอกแล้วก็เราไม่ได้บูมเพราะว่าอันนี้ไปถามมาพี่
เขาลืม
ประธานนะคะบอกว่าลืมบูม
ประธานลืมค่ะ
ประธาน
คือพี่ปีที่แล้ว
ก็เลย
ลืมว่ามี
ลืมบูม
ประธาน
บูมแต่งมาแล้วแต่ว่าไม่ได้บูม
ให้เรา คือเราต้องแต่งเพลงบูมน้องแน่นะทุกคน
ใช่ทุกคนแต่เราไม่ได้เจอบูม
มาฟังบูมเรานะมาฟังบูมเรา
แต่เราไม่ได้โดนบูมแล้วก็ไปแต่ง
SANATPA
ถ้ามันแปลกๆก็นั่นแหละ
ก็นั่นแหละแปลก
ก็ปกติค่ายมันจะมีช่วงซัมเมอร์ก็คือเราจะไปทะเลกัน ทะเลสักที่จะส่วนมากเป็นหัวหินปะส่วนมากที่แบบปีก่อนๆ
ใช่
ปีนี้
ระยองปีที่แล้วก็ระยอง
อะไรหัวหิน
ไม่รู้อ่ะ
นั่นแหละทุกคน
น่าจะไม่ก็บางแสนอะไรใกล้ๆน่าจะหัวหินแหละ
น่าจะแหละก็
เพราะว่าไม่ไประยองแล้ว
ไปทะเลสักที่หนึ่งทุกปีนะแล้วก็ มีรับน้องช่วงซัมเมอร์หมดเลยแต่ว่าเราไม่ได้เรียนซัมเมอร์มันเลยทำให้เราไปทะเลช่วงหน้าหนาวอะ
แล้วแบบ
ไม่ได้อากาศ
คือ
เฮ้ยแต่อากาศไม่
ดีเนาะ
จะบอ
แย่
อากาศดีมาก
กว่าเอกเราอ่ะจากการที่ดูรุ่นพี่ทุกคนจะดูสนิทกันเว้ยแต่ อันนี้พูดไม่ค่อยได้เพราะว่าห้องเราไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่เนื่องจากเราไม่ค่อยได้เจอกัน
ตีกันทุกวัน
ไม่ค่อยได้เจอกันก็เลยไม่ได้สนิท
ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
First แบบ first impression คือเจอในโลกออนไลน์อ่ะทุกคน
แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าเปิดกล้องค่ะนักเรียน
ก็เลยไม่ได้คุยกันเลยนะคะ
ก็แบบ
อยู่แต่ในกลุ่มตัวเอง
ใช่ นั่นแหละแล้วก็มีอะไรอีกอะคะเอกไม่มีแล้วป่ะของเอกอ๋อมีทำหนังเอก
เอ้ย ถ้าเป็นเด็กใหม่อ่ะ เฮ้ยมันมีคำถามหนึ่งมันจะตอนนั้นมันจะมีกลุ่มที่แบบคนที่อยากเข้าเว้ยแล้วเขาจะชอบคุยกันว่าแบบกลัวเด็กเก่าเว้ย
อ๋อ อ่า
มันเป็นเรื่องแบบเขาจะพูดกันแบบ
เด็กเก่าพูด
มึงมันจะมีคนที่พูดเยอะว่าแบบเด็กเก่าน่ากลัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัวไหมคะน่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวเหรอ
มันแล้วแต่คนอ่ะ
เด็กเก่าปัญญาอ่อนค่ะทุกคน
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะตอนแรกนี่ก็กลัวเหมือนกันแต่ก็แบบทุกคน
เหมือนโดนด่าเลยอ่ะ
ไม่น่ากลัวนะจริงๆ
แล้วแต่คนนะคะ
คือเราอาจจะมองว่ามันน่ากลัวแต่จริงๆก็ไม่น่ากลัวทุกคน
คือแบบตอน
ตอนแรกเราก็กลัวเหมือนกัน
ใครที่อยากเข้านะคะ สามารถทัก IG นี้มาได้นะคะ nng_10 ตัว
ยิ้ว แจกไอจี
ไม่คือตอนเข้ามาแรกๆอ่ะมันจะกลัวเพราะว่าคือแบบตอนมาวันแรกอะสายตาเด็กเก่าไม่จะจับจ้องด้วยความรู้สึกแปลกๆเว้ยทุกคนจะต้องแบบอีนี่คือใครอ่ะ
เออ
ทุกคนมันเป็นเรื่องปกติเพราะปีหน้าเนี่ยเราก็ต้องน้องแบบนั้นแหละ
เข้าโรงเรียน
ใช่
<laughs> แล้วก็เรื่องค่าโรงเรียน ที่นี่เป็นยังไงมีแต่คนบอกว่าอะไรนะของขึ้นชื่อมศวคือ
เออ
ข้าวกลางวันทัดหลุมอะ
ฐาน
ใช่
แบบ
หลุม
ตอนเข้ามามีแต่คนอ่ะบอกว่าอร่อยมาก
ก่อนเข้า ใช่แบบจะมีพันธงวันที่แบบอ๋อเออมศวต้องขัดหลุมค่ะอย่างเงี้ย
และทุกคนอย่าโดนพันทิปหลอกนะเราเข้ามาเพราะโดนหลอกว่าเขาจะมีไอติมแมกนัมอ่ะ
จริงทุกคน
เขามีแค่
ได้กินไอติมแมก
เขามี
วัน
น่าปีละครั้ง
เขามีเยอะกว่า
คือแบบเขาพูดอะ
คือแบบตอนแรกใช่ปะ ที่เห็นอะ
อ่านมาเขาบอกว่าแบบมีไอติมแมกนัมแบบข้าวหมู
เออเออ
อันนั้นอินเตอร์หรือเปล่าเอ้ยแต่ข้าวหมูกรอบอร่อย
กรอบอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมาก
ข้าวหมูกรอบอร่อยทุกคน
พะแนงอร่อยสุด
คือมันจะมีบางเมนูที่แบบอร่อยก็บางเมนูที่ไม่อร่อย
แบบ
ก็แล้วแต่กัน
มันแล้วแต่คนชอบด้วย
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบส่วน
แต่กูไม่กินพะแนง
พะแนงอร่อย
เราชอบพะแนงมาก
เราชอบคนไหนส้ม
ไม่กิน
เรา
โรงเรียนอร่อยมากเฟฟ
พะแนง <laughs>
<laughs> เฟฟเมนู เออเป็นอะไรอีกอ่ะแบบไม่เหลือวะ
กุนเชียงเวียนอร่อยมากไม่ไหวแล้ว
แล้วก็
โรงเรียนอ่ะต้มไข่ต้มดี
จริงโรงเรียนต้มไข่ต้มอร่อยมากถ้าอยากมากินไข่ต้มเรียนก็เข้ามาได้นะคะ
จริง รีบๆติดนะ
เออแล้วก็
แล้วก็บนที่ไหนบนที่ไหนศักดิ์สิทธิ์บ้าง
เออน้ำพุโรงเรียน
พอยังไม่แก้เลย
น้ำพุโรงเรียนเลย
ก็จะ มีพระด้วยใช่ไหมตามโรงเรียน
เอ้ยแต่กูไม่ได้บนตรงนั้นอะกูไปบนในคอมพิวเตอร์
ใช่ วนวิ่งรอบรอบน้ำพุก็ได้
เราไม่ได้ไปบนแต่ว่าเราไปไหว้มาก็คือ
เออเราไหว้เว้ยแล้วเราแบบไปบนแย่แล้วเราก็ยังแก้ไม่เสร็จ
เราไหว้ตรงไหนวะไหว้ที่บ้านอะแบบที่คอนโดอะศาลพระภูมิอะแล้วก็ไหว้ตรงเซนโบที่แบบเขาจะชอบไปไหว้เรื่องเรียนเรื่องอะไรกันอะก็คือไปไหว้เฉยๆแล้วก็ไม่ได้บนอะไรแต่ว่าสอบติดก็ยังไม่ได้ไปไหว้อีกรอบก็เดี๋ยวจะไปไหว้ทุกคน
ติดเข้ามาแล้วปีหนึ่งก็ยังไม่ได้ไหว้
เออแล้วก็แบบว่าทุกคนอาจจะหลอกๆเว้ยคือแบบโรงเรียนอะมันจะชอบเขียนว่ารับไม่เกิน45คน แล้วทุกคนก็จะเข้าใจว่าเขาจะรับ45คน
ใช่ใช่เออเข้าใจงั้นเหมือนกัน
และสุดท้ายคือ
จริงๆไม่ใช่นะทุกคน
เขาแบบมันจะเหมือนมีเกณฑ์ของโรงเรียนอยู่ปะ
เหมือนจะ
มีเกณฑ์
ไม่รู้อ่ะอธิบายไม่ถูก
คือมันไม่ได้รับแบบว่าถ้าไม่เกิน45แล้วคือรับ45นะก็คือ
อ่า
แล้วแต่
น้อยกว่านั้นก็ได้
แล้วแต่แต่ละรุ่นมันไม่เท่ากันเลย
ใช่
มันต้องดูเกณฑ์ด้วยว่าแบบแต่ละคนมาจะแบบผ่าน
แต่
ก็คือ แล้วก็ส่วนมากเอก IMT เราจะอยู่ประมาณชั้น9นะคะ
เราจะ
สอบ
ชั้นเก้า
ใช้ชีวิตที่ชั้น
ก็สอบชั้น 9นะ
เป็นที่ของเราเลย
เก้า
แบบเตรียมใจเดินขึ้นมาเลยชั้น9
เตรียมเข่าดี
เตรียมกล้ามขาไว้
แต่ส่วนมากก็ชั้น9ก็ไม่ค่อยมีใครเข้าตรงเวลา <laughs> เพราะว่าขึ้นลิฟต์
ฉันต้องพูดอะไรอีกอ่ะ
เพราะว่ารอลิฟต์นะคะ
ใช่มีอะไรอีกไหม
อ๋อ มีความพูดหนึ่งคือตอนเข้ามาไอ้เหี้ยกูอยู่ทุกกลุ่มที่เขาจะเข้าอ่ะเขาก็จะมีคนกลัวว่าแบบสังคมที่นี่จะแบบลูกคนรวยหรือเปล่าว่าค่าเทอมดูแพงทุกคนค่าเทอมมันไม่แพงเว้ย
จริงปะ อืม คือค่าเทอมมันคือต่อปี
มันแล้วแต่
ๆเด็กใหม่ที่เข้ามาคือลูกคนรวย
อ๋อค่าเทอมคือเท่าไหร่นะ
เด็กใหม่คือลูกคนรวย
ค่าเทอมค่าเทอมคือ
ค่าเทอมอ่ะมันดูแพงเพราะมันจ่ายเป็นปี
60,000
ใช่ใช่มันไม่ได้จ่ายเป็นเทอมมันก็เลยดูแพง
ค่าเทอมจ่ายเป็นปีไม่หรือมันมีแค่เอกเราอะที่มันดูถูก
มันคือค่าเทอมอยู่ที่
ไม่เอกเราอะค่าเอกถูก
ค่าเอกถูก
ค่า
ใช่
มันค่า
เอกเราแค่ 5,000
แต่เอกอื่น
แต่ละเอกไม่เท่ากันนะทุกคนเรามีกี่เอกแล้ววะตอนเนี้ย
29
จะ30 แล้วมั้ง
29 จะ30 แล้ว
คนเอกที่นี่เยอะมาก
ก็เป็นทางเลือกให้ไง
อังกฤษอังกฤษเกาเปิดใหม่เกาหลีอังกฤษ
ถ้าสายภาษาอะมันจะแพงหน่อยมั้ง
อังกฤษเกาหลี
อืมอืมสายภาษาแพงก็คือค่าเทอมเอกเราอยู่ที่ประมาณ50,000ถึง60,000ตอนแรกเข้านะปีแรกมสี่ของเด็กใหม่
แต่มันก็ พอในมันจะมีค่าแรกเข้า
ของเด็กเก่าเท่าไหร่
ก็50,000-60,000เหมือนกันอะ
50,000 60,000
50-60,000เลย
ห่างกันนิดเดียวเอง
มันเท่ากันมันเท่ากันมันไม่มีค่าแรก
ใช่
พอๆกัน
เข้ามั้ง
เนี่ยคือมันดูเยอะใช่ป่ะแต่คือแบบทุกคนต้องหารแบบครึ่งเว้ยแล้ว
ปี
หารครึ่ง
แบบมันมีค่าข้าวด้วยนะ
ใช่ใช่เป็นค่าอาหารกลางวันด้วยแต่คือแต่จริงๆอะค่าอาหารกลางวันกินไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่
เพราะว่า
ใช่
ก็คือกินบ้างไม่กิน
สหกรณ์ขายของ
ตัดออกตัดออก โอเคค่ะต่อนะคะ
แล้วก็
มิวเสียงไว้มิวเสียง
มีอะไรอีกวะมีอะไรอีก
ไม่รู้ว่า
เท่าไหร่ค่าเทอมอยู่5-6 หมื่นตกรายปีม.5ก็2-3 หมื่น
อย่าคาดหวังกับคอมแม็ก
ไม่แพง ทุกคนเราไม่ได้เรียนคอมแม็กนะ
ทุกคนคือเราอะสอบเข้ามาเพราะพันทิปแม่งบอกว่าเอกคอมแม่งเรียนแม็กเว้ย
แต่เราไม่ได้เรียนแม็กนะ
เราจะได้เรียนแม็กก็คือม.6ที่แบบมีทำอะไรหนักๆแต่ก็ไม่
ไม่แต่แม็ก
เรียนน้อยป่ะ สำคัญคือคอม
คือแบบใช่
คือแกไม่ต้องมีคอมที่แบบแพงก็ได้แต่แบบแกต้อง
แต่แบบ
เตรียมแรมให้ดี
ดูสเปค ใช่ใช่
เตรียมแรม
ต้อง
มันเยอะมากจริง
ต้องดูสเปคให้ดีๆคือมันจะมีพวกโปรแกรมที่ใช้ทำเกมทำอะไรอะซึ่งมันหนักเครื่องแบบเวลาประมวลผลอะ ก็คือให้ดูสเปคดีๆนั่นแหละ
ๆไม่จำเป็นต้องใช้ Mac แต่ว่าถ้าใครถนัดแม็กก็ใช้แม็กได้
อืมอืมไม่จำเป็น ใช่ ใช้คอมปกติก็ได้
มันใช้ได้ทุกคอมแหละเอาจริง
อืม
เพราะสุดท้ายเราก็จะกองกันที่คอมโรงเรียน
<laughs> แล้วก็มีอะไรอีกไหม
แล้วพูดอะไร
ทำไมรู้สึกว่ามีแต่ข้อเสียวะ
มามีแต่ข้อด
มาอวยีเอกกันดีกว่า
มาอวยเอกอะเดียวค่ะทุกคนก็คือเอ้ยจริงๆเอกเราดี ก็แบบ เออแกต้อง
พี่
manage ตัวเองได้อะ
ใช่ใช่
แกต้องดูแลตัวเองได้
สังคมรุ่นพี่ดีเว้ย
ใช่ใช่สังคมรุ่นพี่ดีคือที่เอกเราจะมีเป็นน้องบัสที่โรงเรียนอะใช่
แล้ว ใช่น้องบัตร
เป็นสายบัส
ป่ะทุกเอกปะที่แบบใส่บัส
ใช่ทุกเอกเลย
ก็อาจจะมีสายบัส
ก็อันนี้
จะเป็นสายบัส
ซึ่งแน่นอนสายบัตรมันต้องใช้ดวงอยู่แล้วนะคะทุกคน
แล้วแต่ดวงนะคะ
แต่ส่วนมากพี่บัสก็จะดีกับเรานะ
คำเดียวไม่
ใช่พี่บัตร
แต่บางทีเขาก็จะไม่คุยกับเรา
ใช่พี่บัสหลีกไปอ่ะไม่คุยกับเรา
เออประสบการณ์เรามารีวิวพี่บัตรเขาจะดูคลิปนี้ว่ะ
เฮ้ย
บ้าไม่ดูหรอก
ไม่คือมาโอยพี่บัตรเลยนะเว้ย
มาก
โอเคอวยอวยอวยให้โอกาสอวยพี่บัส
พี่บัตรเป็นประธานนะคะทุกคน
ก็คือมันจะมีแต่ละเอกทุกเอกปะที่มีประธานอะ
ไม่ คือแบบ
เขาจะมีเลือกประธานเอกอะไร
พี่เขาเทคกันดีอะ
อืมอืมพี่เขาเทกันดี
เทคพี่ ไม่ของกูเทคไม่
แล้วก็อ๋อถ้าเกิดอยากเข้าอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือหาแบบ contact พี่ที่อยู่ในโรงเรียนอ่ะ
ใช่ทุกคนสามารถทักมาหารุ่นพี่เอกว่าทุกคนใจดีแต่ว่าอาจจะตอบช้ากันเล็กน้อยเพราะว่างานมันเยอะ
ใช่ อืม
ทัก NG
ใช่ค่ะเขา
NNG_ นี้ต่อไปนะคะ
ยังไม่หยุด
คือแบบมันสามารถหา
แล้วก็
contact ได้อะ
ทุกคนไม่ต้องกลัวแบบคนรับน้องแรงๆนะ
อืมอืม
คือเอกเราไม่มีโซตัส
ใช่เอกเราไม่มีโซตัส
อันนี้เราพูดอย่างนี้
ไม่ใช้โซตัสแต่ใช้คำว่าแชร์แทนทุกคนก็คือการแบ่งปันนะทุกคนก็คือเราจะแบ่งแบบ
ไม่รู้อ่ะ
รุ่นพี่แบ่งปันความรู้ให้รุ่นน้องแล้วก็รุ่นน้องก็แบ่งปันแบบความรู้ให้รุ่นพี่สอนแบบแลกเปลี่ยนความรู้กันแลกเปลี่ยน
คือแบบ มัน ใช่
คือแบบอืม
ไม่มีแบบการบังคับว่าแบบเฮ้ยแกต้องเข้ามาหรือว่าแบบบังคับว่าต้องทำอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
คือแบบบางอย่างที่เรารู้อ่ะพี่เขาก็ไม่รู้ใช่ไหมเราก็จะสอนกันอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วก็สอนกันไปสอนกันมาแหละ
อืม
แล้วถ้าถามว่ามีแกล้งไหมก็มีแต่ส่วนใหญ่พี่บาเขาก็ไม่ค่อยแกล้งกันหรอก
ก็ ใช่สมมติว่าเขาแกล้ง
เขาจะแหย่มากกว่า
เออแย่เขาก็แบบ
เขาจะแกล้งแบบนิดหน่อยแบบว่าให้ของหนักๆอะไรอย่างเงี้ย
เล่นๆน่ารักน่ารัก
อืมบางคนก็ให้อะไรนะมะพร้าว
อุดมพายไอ้เหี้ยก็จะ
มะพร้าวกับกล้วย
มะพร้าวกับกล้วย
ของกูให้ ผ้าเช็ดไอ้ผ้าเปียก แอลกอฮอล์แล้วกูก็เลยให้ สเปรย์แอลกอฮอล์พี่บัตรไปคือ
เป็นห่วงไง
ก็ไม่มีอะไรแล้วว่าอาจารย์ที่นี่ส่วนมากจะเป็นกันเองนะอาจารย์คือเขา
ใช่เป็น
อาจารย์
จะรุ่น
กันเอง
นิสัยเป็นกันเอง
เราอะ ส่วนมากเปล่า
เขาจะเป็นกันเอง
อืม นั่นแหละ ไม่มีอะไรแล้ววะ
ไม่มีแล้ว
นะคะทุกคนใครที่แบบว่าอยากเข้ามาอยู่ด้วยกัน
เป็นครอบครัว
ครอบครัว
ครอบครัว เขินนะเนี่ย
Family
เรา
Family
Family
เป็นเรื่องของคน
Castle เกิด
นั่นแหละค่ะทุกคน
นั่นแหละเข้ามาได้
ก็เตรียมตัวตามที่เราบอกไปนะหรือว่าจะไปปรึกษาหาพี่ที่ปรึกษาในทวิตก็ได้แบบ search hashtag อะไรวะสาธิตประสานมิตรปะ
สาธิตประสานมิตร
ที่แบบเขาใช้อะ
ไปสร้างแฮชแท็กใหม่เป็นแฮชแท็กของพวกเรา
IMT ประสานมิตร
นะคะทุกคน ก็
IMT Comedy
ลองไปหาแบบหาเพื่อนมาสอบด้วยก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทุกคนจะบอกว่าหาเพื่อนมาสอบโคตรช่วย
อืม
อันนี้คือทีไม่มีเพื่อนใช่ปะ
อืมจริง ทีไม่มีเพื่อน
คือเรา สามารถเราตั้งแก๊งตอนเช้าเลยอยู่3 คน แล้วแบบ
นี่คือทีไม่มีเพื่อน
ตอนสอบก็คือแม่งก็คือนั่งสะกิดกันเลยอะตอนแบบสอบปฏิบัติ
กูก็คือแบบมีเพื่อนมา
อ๋อ
ค่อนข้างฟรี
ใช้เน็ตได้
ใช้เน็ตได้
แบบไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเอง <laughs> ไม่สามารถขนาดนั้นตอนนั้นอะ
มีโรงเรียนมีเน็ตให้
ฟิปิกฟิปิก
ใช่ฟรี
เอาละค่ะทุกคนโอเคก็ จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ น่าไม่รู้ว่าตัดออกมาแล้วแบบคลิปนี้จะนานเท่าไหร่
แต่ตอนนี้คือ 20นาที
คือเหมือนเรามานินทาเอกอะ
ตอนนี้คือ 20กว่านาทีแล้วไม่ได้นินทา
เที่ยง16แล้ว
โอเคทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
จบคลิปแค่นี้
แอดมินพูดอะไรปิดท้ายเท่ๆหน่อย
แอดมินพูดเท่ๆหน่อย
แอดมินพูดหน่อยค่ะ
อะไรล่ะทีนี้
อ้าว
ก็
จบอ่ะ
พวกเราคือครอบครัวเดียวกันนะคะ
ทำไมเจ๋งอย่างนั้น
ก็ใครอยากมาเป็นครอบครัว IMT ก็เข้ามาได้เลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบทักรุ่นพี่ทักเพื่อนทักใครก็ได้ทักได้เลยนะเพราะแบบไม่มีใครกัดเลยเว้ยแล้วแบบ
อืม เราแค่ตอบช้า
ทุกคน friendly นะ
ทุกคน
แค่ตอบช้าเองแหละแต่ว่า
เพราะว่างานเราเยอะ
แค่ตอบช้า
ถ้าอยากได้ตอบเร็วๆก็ทัก NN
เฮ้ยหรือว่าเราต้องพูดว่าแบบอย่าคาดหวังนะเพราะเราต้องฝึกเองอะส่วนใหญ่
จริงๆเลย
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองระดับหนึ่ง
เรียนรู้จากตัวเอง
แกอย่าคาดหวังว่าเข้ามาแล้วแกจะทำเป็นอะ
คือมันไม่ได้คือเอกเรามันไม่ได้เหมือนมหาลัยที่
เขาไม่ได้สอน
advance ถึงขั้นนั้นอะ
ใช่ เขาจะไม่ได้สอนแบบ
มันเป็นแค่เบื้องต้น
อันนี้มาจุดนี้มาจุดนี้มาจุดนี้อย่างนี้เลยคือเขาจะสอนภาพรวมแบบภาพรวมว่าต้องทำยังไงบ้าง
แล้วก็ค่อยศึกษาเอง
เอกเราคือแบบเหมือนวงกลมใหญ่ๆที่แบบไม่ได้เจาะลึกเข้าไป
แล้วเราก็ค่อยไปศึกษาแล้วก็ เราก็ไปพัฒนาเอาเอง
ก็
สู้ๆนะคะทุกคน
เอกเราก็เข้าได้นะคะทุกคน
สู้ๆค่ะ
ใครไม่รู้จะจิ้ม
มัน
สู้ๆนะ
อะไร
ใครไม่รู้อะไรก็ จิ้มไอจีทักมาแล้วกันเดี๋ยวเราจะทิ้งไอจีไว้ข้างล่าง
ไอจีอีกแล้วไอจีอีกแล้วแปะ
ไอ้จี้
จริง
ไอจีกูเข้าไปด้วย
แปะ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 ไว้เลย
อุ้ยอย่าไปเรา
นะคะทุกคน
บ๊ายบาย